พี่น้องจ้าพริกหยวก ดกขนาดผู้
ขนาด สองต้นมั้ง มีสองต้นมั้ง
เดี๋ยวค่อยซื้อมาปลูกอีกเนาะบอกเคนเนาะ อ่ะตัดเลยจ้ะ เอาไปยัด
บ่เคนอยากได้พริก
หมูสับ
พริกอันนั้นนำ พริกที่สติ๊กมากินฮะพริกหวานบะ ป๊อดหน่วยอ้วนขนาดพี่ใหญ่ก็เล็บ ปุ๊บปุ้ม นู่นของบ่าวเคนปลูกหน่วยยาวๆคน หน่วยเป็นนี่บะ
จ้า
สวัสดีครับขอผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพอกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
สวัสดียามเช้า
เช้านี้พาพี่น้องมาหาอยู่หากินอยู่นาบ่ไปไกลมื้อนี้เพราะว่าเอาเกณฑ์สติ๊กที่ต้องไปส่งมะขามเปียกถ้าไปไกลเดี๋ยวบ่ทันส่งเนาะ
แม่น
เพราะว่าขนส่งค่ะเพิ่นรับไม่เกิน10 โมงถ้าเกิน10 โมงเลยมันจะเป็นข้างของเป็นของมือใหม่อ่ะจ้ะ
เหี่ยวเบิ่งมีแมงแคงบินออก
มื้อเช้านี่เห็นสองโตได้มันบินออกจากกองฟืนค่ะ
มันต้อง มีแต่ใบหลายเฮาหาบ่เห็นแน่
แมงแคงข้อ ปีนี้บ่ข้อเป็นบ่ดกเด้อจ้ะมันบ่จับแหม นี่มันเป็นอยู่น้อยนึงหมากมัน
ทางนี้ก็มีน้อยนึง
มันบ่จับมันออกดอกอยู่จ้ะแต่มันบ่จับมันหล่นเบิดเลย
อยากได้รอฝนมาอีกรอบนึง
แม่น
เผื่อเป็นชุดหลังอีก
บอกเคนพาพี่น้องมาเบิ่งเห็ดมาเห็ดเฮาดอกใหญ่ขึ้นอยู่บ่ เห็ดผึ้ง นี่ที่มันเกิดในใต้ต้นตะโคเฮาตรงกอไผ่นี่จ้ะ
ใหญ่อยู่
ช่างเพิ่นก็มาทำบ้านแล้ว มันใหญ่ขึ้นอยู่ได้เนาะบอกเคนเนาะ
ใหญ่ขึ้นอยู่
ใหญ่ขึ้นแต่ว่าหากบอกเคนสติ๊กสิบกินชุดนี้ค่ะสิเอาไปทำเชื้อนี่ดีดอกนี่
ดีดอกน้อยเขาจะ
บ่ใหญ่ดอกน้อยค่ะ
แห้งนะ
แห้งไปเลยเป็นหยังเอาไว้เป็นเชื้อต่อไป นี่ดินี่ ดอก เห็ดผึ้งขมิ้นหรือเห็ดผึ้งตับเต่าแล้วแต่สิเอิ้นนี่ดิ นี่ดิมันใหญ่ขึ้นอยู่จ้ะรอบก่อน
มันทำบหลาย
ที่ว่า แมน ฝั่งพุ่นดิโอ้ยดอกบักใหญ่เลยปุ๊ นี่จ้ะ ในนี้ก็มีมือก่อนที่สติ๊กเห็นในกองฟืนนี่อยู่ในนี้เลยดอกบักใหญ่ เอาไว้ทำเชื้อเลย เดี๋ยวฝนตกรอบต่อไปกะมันกะ
เกิดอีกแล้ว
แมน พาพี่น้องมาเก็บผัก ไปทำกับข้าว พริกหยวก สติ๊กมักหมูไว้แหละสิยัดไส้ พริกหยวก นี่ดิ หลายดอกอยู่นะนี่ในกองฟืนนี่ก็มีโรยแล้ว ทำเชื้อไปเลยนี่
เชื่ออยู่นี่แหละรอบนี้
นี่จ้ะ
มันบ่หลาย
ดอกบักใหญ่บักใหญ่ถ้าถามว่า พอแกงบอกเก็บกับพอแกงอยู่แต่ว่าเพิ่งกินไปนี่จ้ะ เนี่ย นี่ ดิ อันดิ ดอกบักใหญ่บักใหญ่นั่นดิในกองฟืนที่ว่าค่ะ ดอกนึงเลยจ้ะเหลืองๆนะ เดี๋ยวเราสิขุดดินนี่ออกยังไม่ได้ขุดอยู่นี่
นี่
มีแต่ไปแต่ละมือเหาะๆอยู่
ไปมีแต่เฮ็ด
ไปเอารังผึ้งบ่สามมือนี่
นั่นเด้เอาอยู่ข้างล่าง
<laughs> ไปเบิ่งรังผึ้งเฮาไปมันพอเอาแล้วบอก ช่างเพิ่นก็มาทำงานมื้อหลังสงกรานต์แล้ว ก็เข้าโหมดการทำงานของแต่ละคน เฮ็ดงานหยัง บ่าวเคนสาวติ๊กกะให้กำลังใจสู่ผู้สู่คนด้วยจ้ะ สู้ๆ ไปเบิ่งรังผึ้งก่อน เดี๋ยวค่อยพาพี่น้องมาเก็บพริกหยวก ดกเต็มต้นนึง ทุกคนมีความฝันเนาะ ถึงจุดหนึ่งเฮาทำงานทำการ เฮาก็อยากมีบ้าน มีที่ มีทาง มีรถสู้เนาะ แต่ก็ทำงานก็ต้องเก็บพร้อมเด้ เฮาต้องเบิ่งคำนวณค่าแรงเฮาว่าได้เท่านี้ เฮาต้องใช้ให้อยู่เท่านี้ เฮาต้องเก็บเท่านี้เด้อจ้ะ ได้หลายใช้หลายนะ บ่เหลือเด้อ ต้องคำนวณเก็บฝากนำ ไว้สร้างไว้สา ต้นไอ้นี้ <laughs> ต้นแต้บ้านเฮาเอิ้นกะ แต่ภาษากลางกะ
มะค่า
มะค่า ว่าไง ลูกชายอยู่นา ล่ามไว้พี่น้อง ถ้าบ่ล่ามเพิ่นสิไปเล่น เล่นทั่วเบิด ก็เลยต้องล่ามไว้ เล็กไม่กินข้าวอ่ะลูก เล็กไม่กินข้าวว่ะ โอ้ย เล็กยังบ่หิวข้าวเช้า อย่าไปเลียปลั๊กไฟ ไฟสิดูด มา บ่าวเคนมาเบิ่งรังผึ้งเฮามาแล้ว เฮาใส่เอาได้ละบ่ บ่าวเคนปลูกผัก อุ้ย ไอ้งามคัก ย่านาง นี่จ้ะ พอดี อันนี้โหระพา ชะอม หน่อไม้
เขือ
มะเขือ พริก ผู้เป็นแถวแล้วผู้ เดี๋ยวก็สิเขียวเต็มไปเบิดนำนี่ๆ
ปลูกไปเรื่อย
นี่แหละ เฮาเหลือกินเฮาค่อยขาย หลักๆ เฮาก็ปลูกไว้กินเองซะก่อนเนาะ บ่าวเคนเนาะ
เป็นเขียวอ้อมสระ
แม่นจ้ะ พี่น้องหลายคนก็อิจฉาชีวิตบ่าวเคนสาวติ๊ก บ่ต้องอิจฉาพี่น้อง สู้ ขยันทำงานเก็บกำเอา เฮือนซานบ้านช่องก็ค่อยเอ็ดไป นี่นะ รังผึ้งเฮานี่นะ น่ะ มันมีน้ำหวานแล้วบ่ บ่าวเคน หรือว่ายัง มันยังเป็นขาวๆ อยู่นี่
ก็มีอยู่นะ
เด็กพี่น้องเห็นบ่
มีอยู่
มีแล้วบ่
มีแล้ว
เต็มแล้วบ่
ยังเต็มแหละ เมื่อวานยังโหว่อยู่ มื้อนี้เต็มปิด
ที่ไหน พี่น้อง มีตัวอ่อนแล้วบ่คะ หรือกำลังสร้างอยู่
เต็มฮังอยู่เด้
นั่นดิ เต็มแล้วฟ้าวเอา ถ้าเต็ม ถ้าบ่นั่นเราปล่อยมันไว้ก่อน เท่านั้นล่ะ บ่าวเคน
เต็มนะ
คิดพิจารณา เอาบ่หรือบ่เอา
เต็มอยู่
เต็มแล้วเอานะ เดี๋ยวไปเอาไฟมา พี่น้องวะ พี่น้องบอกเอายาเซียนเฮานี่พ่นใส่ พี่น้องวะ มันก็ออกแล้ว บ่าวเคนว่าซั่น
เนี่ยมันเมาหั่นนะ ยาเซียน คนนะเมา โยนลงกอไผ่
<laughs> บ่าวเคนเคลียร์พื้นที่ก่อน เอารังผึ้งอีกก่อนมื้อนี้ ถ้าจะปล่อยมันไว้ เพราะย่านมันฮ้าง ย่านมันหนี จะอดกินจักหน่อย เห็นได
เอาได้แล้ว
เอาได้แล้วก็เอา เคลียร์พื้นที่ เอา
เคลียร์พื้นที่
<laughs> แล้วค่อยไปเก็บพริกหยวก เว้าถึงเรื่องเงินคำกำแก้ว เฮือนซานบ้านช่องกันเนาะพี่น้อง อ่ะ เป็นไงเด้ เคลียร์เลยบ่าวเคนค่ะ เดี๋ยวติ๊กสินั่งคุยนำพี่น้อง ถึงจุดหนึ่งกะเฮือนกะ หรืออีหยังกะ ถ้าเฮากำลัง เฮาเก็บกำ กำลังถึงกะ อยากสร้างแบบคือบ่าวเคนสาวติ๊กนี่แหละ ถามว่าเฮือนหลังใหญ่บ่ บ่ใหญ่เนาะบ่าวเคนเนาะ แต่มันเป็นสัดส่วนจ้ะ พอดีอยู่ มันเป็นสัดส่วนแบบสามห้องนอน ห้องลูกสองห้อง แล้วก็ห้องโถง ห้องนั่งเล่นของเฮามารวมตัวกันนั่งเบิ่งทีวงทีวี ร้องรำทำเพลงกันห้องนึง แล้วก็ห้องน้ำสองห้อง สาวติ๊กก็มองว่า พี่น้องว่าหลังบักใหญ่ บ่ใหญ่จ้ะพี่น้อง มันแค่เป็นสัดเป็นส่วน
ใหญ่มันสิเหงา
<laughs> ใหญ่หลายมันสิเหงา บัดลูกเต้าบ่อยู่ แต่ก็คือว่าหั้นแหละ ถ้ากำลังเฮาถึง เฮาก็อยากมีบ้านสวยๆสักหลังเนาะบ่าวเคนเนาะ ที่แบบว่าความฝันอยากได้บ้านสวยๆสักหลัง บ่าวเคนสาวติ๊กกำลังทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริงอยู่ตอนนี้ แต่ถ้ากำลังเฮาบ่ถึง เฮาก็เอาเท่าที่เฮาไหวเนาะบ่าวเคนเนาะ ความสุขหรือว่าไอ้นี่ของคนเฮามันบ่เท่ากันเนาะ บางคนอาจมองว่า โอ้ย เอ็ดให้หยังเฮือนหลังใหญ่โต เปลืองเงินซื่อๆ หลังน้อยก็อยู่ได้มีความสุข ก็แม่นพี่น้อง หลังน้อยก็มีความสุข แต่ถ้ามื้อนึง ทรัพย์เฮือนหยังกำลังเฮาถึง เฮาก็อยากได้หลังงามๆเนาะบ่าวเคนเนาะ สาวติ๊กเชื่อว่าหลายคนถ้าเงินเฮามี ทรัพย์เฮามี กำลังเฮาถึง เฮาก็ต้องอยากได้หลังงามๆ บ่มีไผดอกอยากอยู่หลังน้อยๆค่ะ แต่เฮาหากเว้าถึงว่ากำลังเฮาบ่ถึง ส่ำนี้เฮาก็ได้แบบนี้ก็ถืก เอาที่กำลังเฮาถึงอะเนาะบ่าวเคนเนาะ บางคน เอ้ย บ้านหลังใหญ่ก็บ่ออนซอนดอก หลังน้อยเฮาก็มีความสุขได้ก็แม่น แต่ถ้าหลังใหญ่ แฮ่งหลังใหญ่หลังงาม แฮ่งสิมีความสุขเด้อจ้ะบ้านค่ะ ถ้าเฮามีความสุขค่ะ แต่ถ้าบ้านนั้นบ่มีความสุข หลังน้อยหลังใหญ่ก็บ่มีความสุขก็ถืกอีก แต่บ่าวเคนสาวติ๊กนี่ค่ะ บ้านหลังบ่ใหญ่จ้ะ มันแค่เป็นสัดเป็นส่วน แล้วเราก็ยังใช้ชีวิตคือเก่าของเฮาอยู่คือเก่า หาอยู่หากินตามธรรมชาติ ตามฤดูกาลกันไปคือเก่า เอาแม่เพิ่นลงหั้นบ่
เป่า ขอไฟ ขอยาเมาสั่งก่อน
ไปขอยาเมาสั่งแป๊บพี่น้องจ้า <laughs> ต้องมีควันด้วยเนาะ อ่ะ ให้บ่าวเคนเคลียร์พื้นที่ก่อน เดี๋ยวให้บ่าวเคนเอาผึ้ง เดี๋ยวสาวติ๊กสิพาพี่น้องไปเก็บพริกหยวกไปทำเมนูจ้ามื้อนี้ ผักหญ้าคาขิงที่เฮาปลูกนั่นแหละ พร้อมที่สิได้กินแล้วแหละคุมื้อนี้ค่ะ บางมื้อเฮาก็ออกหาอยู่หากินไกล บางมื้อเฮาก็หาอยู่หากินตรงที่เฮาปลูกเฮาฝังไว้นี่แหละเนาะบ่าวเคนเนาะ หลากหลายเมนู หลากหลายสไตล์ให้พี่น้องได้เบิ่งได้รับชมนำจ้ะ เพราะว่าหลักๆก็คือเฮาการใช้ชีวิตของบ่าวเคนสาวติ๊กนี่แหละในแต่ละมื้อ แต่ก็เอามาถ่ายเป็นวิดีโอเป็นคลิปลงให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องหลายคนก็เบิ่งก็ได้แรงบันดาลใจว่าบ่าวเคนสาวติ๊กนู่นนี่นั่นสู่ชีวิต หรือว่าเอาเป็นตัวอย่างแบบนั้นนะ
ชอบก็เป็นตัวอย่างเนาะ
แม่น ในการใช้ชีวิตเนาะ
เดี๋ยว
บ่าวเคนสาวติ๊กก็ขอเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างให้พี่น้องหลายคน หรือว่าคนรุ่นใหม่ได้เอาเป็นตัวอย่างแบบนี้ ถ้าชอบก็ได้เลยแบบนี้ก็มักสู่เจ้าในการใช้ชีวิต อ่ะ ให้บ่าวเคนไปเคลียร์ ไปหา ไปขอยาสูบนำช่างมาลมควัน นี่จ้ะพี่น้อง รังผึ้ง น้ำหวานเพิ่นนี่กำลังพอดีเลย รังเฮาบ่ใหญ่เนาะบ่าวเคนเนาะ
แม่น
ให้ใหญ่กว่านี้บ่ใหญ่แล้วเด้อจ้ะ
ใหญ่แล้วครับ
นี่ เห็นดิ โอ้ ขอกินน้ำหวานหน่อยเด้อจ้า ตัวก็อยู่ที่เดิมเด้อ เอาแต่น้ำหวาน อ่ะ โอเคนะ ออกมาละ
นี่เด้อ
โอ้ย ตัวอ่อน ตัวอ่อนเต็มเลย พี่น้องบอกว่าเอาไปย่างไฟ ใส่น้ำปลาจักหน่อย โรยน้ำปลาจักหน่อย ห่อใบตองย่างไฟ แซ่บแซ่บ แล้วก็อีกอย่างนะ อีกแบบหนึ่งค่ะ
คั่วพริก
คั่วพริก โอ้ หลากหลายเมนู แต่ละพื้นที่ แต่ละท้องถิ่น แต่ละภาคของบ้านเฮา
มีเมนูที่แตกต่างกันไป
แม่นจ้ะ มีเมนูที่แตกต่างกันไป มาอยู่อีกเด้อ
โอ้ย เต็มที่ขนาด
นี่จ้ะ นี่ เบิ่ง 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 เบิ่งน้ำหวาน เบิ่งน้ำหวาน ใกล้ๆ นี่ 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 น้องจ้ะ
ยั่วพี่น้องอีกแล้ว
ยั่วพี่น้องอีกแล้ว พี่น้องสั่ง บ่าวเคนสาวติ๊ก
มันบ่หลาย ปีนี้เฮาเอาซ่าเนาะ
แม่น เดี๋ยวไว้ปีหน้าพี่น้อง
ปีหน้า
แต่ก็บ่แน่ถ้าเจอเรื่อยๆ แต่ตอนนี้บ่าวเคนสาวติ๊กบ่ขายเด้อจ้ะ
เก็บไว้
เอาไว้กินเอง
จักขวดก็หาก็ได้
แม่น ป้าตุ่มก็ขอ ป้าตุ่มก็ขอแบบนี้หั้นนะ สาวติ๊กก็แบ่งญาติพี่น้องผู้ละเล็กละหน่อย เอาไว้กินเป็นยาเนาะบ่าวเคนเนาะ แม่น ก็เลยบ่ขายเด้อจ้ะ พี่น้องทักเข้ามาหลายๆ ขอซื้อแน่ ขอซื้อแน่ ตัวอ่อน ย่างไฟพี่น้องวะ ไปเก็บพริกหยวกเฮาบัดนี้ ตะกร้าบ่าวเคน เดี๋ยวเพิ่นก่อไว้แล้วบ่าวเคน นี่ นี่ จับใหม่นะดิ แต่ว่าสิอยู่หรือบ่ของบ่แน่ใจ แต่ว่าถ้าบ่อยู่ตรงนี้ก็อยู่ใกล้ๆ บริเวณแถวนี้แหละ บ่ไกลดอก เพราะว่าปีที่แล้วเอาบ่อนหั้นเนาะบ่าวเคน
เอาอยู่ต้น
ปีช่วงดำนาบ่าวเคน สาวติ๊กเอาอยู่ต้นค่ะ
น้ำหวานเขาบ่หลาย
แม่น เฮาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง
น้ำหวานบ่หลาย
แม่น
เดินหาน่าจะเจออยู่ดอกเลาะคลองนี่ เนาะ มีโอกาสก่อน ว่างๆ ก่อน แต่กะจักยามใด เวียกหลาย
<laughs> เวียกอะไรหยังบ่าวเคน ปลูกผัก
ปลูกผัก แดดฮ้อนบ่าวเคนก็เลื่อยฟืนไว้ เพราะว่าเดี๋ยวสิเข้าหน้าฝนที่บ่มีฟืน
แม่น เลื่อยฟืนกองไว้แบบนี้
ทำโรงฟืนอยู่
โอ้ ลมเย็นขนาดมื้อนี้ แต่สายๆ มาฮ้อนเด้อจ้ะ
นี่มันอยู่นานี่แหละ อิดเวียกกลางเว็น
ใครเคยเล่นเนี่ยพี่น้อง นี่ ใครเคยเล่นบอกแหน่เด้อนี่ ครั้งหนึ่งเคยไหมเอ่ย คืออะไรบอกแหน่เด้อ ใครเคยเนี่ย เดี๋ยวพ่อมาหาเด้อ โอ้ย มันสิดุ อย่าให้มันกินผึ้ง
กินบ่เป็น
เอ้ย กินบ่เป็นเด้อซ้ำ
ดู
หมาขี้ดื้อ หมาขี้ดื้อ
ไป
พี่น้องจ๋า อยู่นาเฮามีมันเพิ่ม
มันเพิ่ม มันที่เป็นหนามหลายๆ เนาะ
แม่น หรือมันอ้อน บ้านสาวติ๊กเอิ้นมันอ้อน
รอบก่อนเฮาขุดเฮาก็เอาไว้อยู่แบบนี้ มันก็จะแตกใหม่
นี่ดิ ปีหน้าเฮาก็ได้ขุดอีก เกี่ยวข้าวแล้วได้ขุดเลยนี่ สิเป็นมันแซง มันเพิ่ม ปีหน้านี่พาพี่น้องแบบเกี่ยวข้าวแล้วพาลุยเลยเนาะ มันแซงฮู้จักแล้วบัดนี้
แม่น
แม่น ปีหน้าเตรียมเลย
เตรียมเลย
อันนี้มันเพิ่มหัวใหญ่ๆ
เออ อันนี้ลมเย็นฮะ
แม่นจ้ะ ไปไป ไปเก็บพริก
รถไถแล่นกันวุ่นวันวุ่นวัน
โอ้ย มันเข้าหน้าฤดูทำไร่ทำนาเลยจ้ะบัดนี้ อันนี้ข้าวหล่นเฮาเด้อ นี่บ่ได้หว่านกล้าเด้อพี่น้อง เขียวๆ ในกล้อง โอ้ย ลมแฮงขนาดแต่ละเข้ากล้องเฮา
งานกันแล้ว ยามเรียก
พี่น้องจ้า พริกหยวก ดกขนาด
สองต้นมั้ง มีสองต้นมั้ง
เดี๋ยวค่อยซื้อมาปลูกอีกเนาะ บ่าวเคนเนาะ แม่น อ่ะ ตัดเลยจ้ะ เอาไปยัด
บ่าวเคนอยากได้พริก
หมูสับ
พริกอันนั้นนำ พริกที่สาวติ๊กมากินฮะ พริกหวานบะ ป๊อด หน่วยอ้วนขนาดพริกใหญ่เพื่อนเล็บ ปุ๊บปุ้ม นู่นของบ่าวเคนปลูกหน่วยยาวๆ พุ่น หน่วยเป็นนี่บะ
จ้า ลม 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 เก็บเลย นี่ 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 ฟังพูดนี่
นี่คือหน่วยปุ้มๆ ก่อน
เดี๋ยวนะ พอแล้ว พอแล้ว มาเอาต้นพี่ไหน สองต้นนี่
ต้นหน่วยนี่แก่แล้ว เอาไว้แหละ
เอาไว้ทำพันธุ์
เอาไว้เฮ็ดแนวแหละ
ใส่เบิ่งได้จักหน่วยละ โอ้ย พอแล้ว
พอแล้ว
ได้หลายเลย เอาไปยัดหมูสับ ไป ไปบ้านกัน ไปทำเมนูสู่พี่น้องกิน มาถึงบ้านก็ทำการเอาตัวอ่อนทาน้ำผึ้งกินเลยจ้ะ
เอาตัวอ่อนทาน้ำผึ้ง เอาน้ำผึ้งทาตัวอ่อน
เออ <laughs> เอาน้ำผึ้งทาตัวอ่อน กินแบบนี้เลย บ่ได้ย่างจ้ะ กินสดๆ เลย แซ่บคือกินน้ำนมนี่ กินหยังอะนะ <laughs> กินน้ำเต้าหู้ เบิ่งแก้วก่อน เป็นตาเมาแท้ล่ะ <laughs> มาถึงจ้ะ ทำการยัดไส้เรียบร้อย นี่จ้ะ แต่แซ่บนะ หมักหมู ใส่รสดี ใส่หอม ส่ำนี้แหละจ้ะ เอามาย่างบัดนี้ นี่ โอ้ หน้าตาน่ากินมากเลย ย่างไฟอ่อนๆ เอาพลิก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  ค่อยๆ พลิกไป เดี๋ยวมาเบิ่งหน้าตาตอนสุกเนาะจ้ะ สุกเรียบร้อยแล้วจ้า นี่หน้าตา โอ้ ลองเฮ็ดกินเบิ่ง กินข้าวเช้าจ้ะพี่น้อง น้ำจิ้ม หมกปลากระแยง โอ้ย แมงวันนี่ก็มาแต่เช้าแท้ ต้มหมกปลากระแยงตลาด นี่ เครื่องเป็นเครื่อง แทบบ่เห็นปลา ต้นหอมผักอีตู่นี่ น้องอดามาเร็ว มาชิมให้หน่อยเร็ว รสชาติเป็นยังไง บ่าวเคนก็แพ็คมะขามเปียก ออเดอร์ที่สั่งเมื่อวาน ชุดนี้เบิดแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวชุดใดมีเดี๋ยวสาวติ๊กจะบอกอีกที ถุงละโลละโล หลายเด้อจ้ะ โลละ 60 พี่น้องเขาขายก็โลละ 200 ละสาวติ๊ก <laughs> เพราะช่วงนี้หันมะขามเปียกยังหลายอยู่เนาะ บ่าวเคนสาวติ๊กขายราคานี่จ้ะ แต่ถ้าหน้ามันอึดนะค่อยว่ากันอีกที
ลังนี่จักโล
ไหนจ๊ะ
นนทบุรี
สาม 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 ก็มีเจ้าหนึ่งห้าบ่แม่นบ่
นี่เด็กเจ้า
สามเบิด ถุง 3 โลแม่นบ่ เออ มันจะมีแบบถุง 3 โล แล้วก็มีถุงละโลด้วยจ้ะ แต่ก็เอาตามที่พี่น้องสั่งหั่นแหละ พี่น้องสั่ง 3 โล บางคนก็จะได้เป็นถุงใหญ่ไปแบบนี้เลย บางคนก็ได้เป็นถุงละโลแบบนี้จ้ะ อันนี้ของมื้อนี้เกือบ 20 โลจ้ะ เอาบ่าวเคนมาชิมนี่ให้แหน่ น้องอันดายังบ่มาชิมเลย สิลาพี่น้องไปส่งของแล้วจ้ะบัดนี้ พากันชิมก่อน อร่อยไหมเอ่ย เคยเห็นแต่ในคลิปเพิ่น ลองมึงดู ไปกินข้าวกินน้ำ นั่นแหละ จิ้ม ไหน
แซ่บ
บ่เค็มบ่
บ่
รสดีบ่โพดบ่
บ่
พอดีเนาะ
เดี๋ยวลองกินแบบบ่จิ้ม แซ่บ บ่เผ็ด
บ่เผ็ด แซ่บ
ได้อยู่นะ
ผึ้งของเบิดเลยเนาะ กินเบิดเลยเนาะ <laughs> อ่ะ บ่าวเคนลาพี่น้อง เดี๋ยวเฮากินข้าวกินน้ำนะ เฮาไปส่งมะขามเปียกจ้ะมื้อนี้
ครับผม เอาครับ คลิปนี้ฝากเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า